สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงพร้อมวิธีการเดินเกมของวิลล่า patch ปัจจุบันกันนะครับ ว่าเล่นยังไงยังไงถึงจะโหดและคอมโบชุดเดียวให้ตายนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูกันในเกมมารู้จักสกิลคร่าวๆของวิลล่ากันก่อนนะครับ ส่วน passive ของวิลล่านั้นเมื่อออกจากการต่อสู้นะครับ จะวิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกิลที่หนึ่งของวิลล่านะครับ ปล่อยค้างคาวออกไปแนวตรงนะครับ สร้างความเสียหายเวท ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็เพิ่มตามเลเวลที่เราอัพนะครับ ส่วนสกิลที่สอง ส่งจุมพิษออกไปนะครับ สร้างความเสียหายเวท สามร้อย นะครับ เอ พี บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ stun เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ ส่วนสกิลที่สาม ulti นะครับ ปล่อยค้างคาวออกไปเป็นจำนวนมากนะครับ สร้างความเสียหายเวท สามร้อยสามสิบ นะครับ เอ พี บวก ห้าสิบห้า นะครับ และถ้าสมมุติว่าโจมตีศัตรูตัวเดิมเป็นครั้งที่สองนะครับ สร้างความเสียหายเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ พอรู้สกิลคร่าวๆแล้ว ไปดูไอเทมกันต่อเลยครับ ส่วนไอเทมชิ้นแรกนั้นผมแนะนำเป็นรองเท้า cooldown นะครับ ส่วนใครที่ชอบรองเท้าเจาะเกราะก็ออกได้เช่นกันครับ ส่วนชิ้นที่สองผมแนะนำเป็น Boomstick นะครับ วิลล่าห้ามออกตัดเลือดเป็นชิ้นที่สองเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวมันเบามากนะครับ ถ้าสมมุติว่าทีมบอกว่าทำไมยังไม่ออกตัดเลือด คืออ่าไม่ยังไม่ออกครับ ออกชิ้นที่สามหรือชิ้นที่สี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีพวกลิปโป้ ทาร่า หรือตัวที่มันดูดเลือดหนักๆนะครับ ชิ้นที่สามผมจะออกเป็นเจาะเวทนะครับ ผมจะออกเป็นมงกุฎเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้วิลล่าแรงมากเลยครับ ต้นเกมจะทำเกมได้ดีมาก แล้วก็วิ่ง วิ่งแก๊ง วิ่งฆ่าอะไรเงี้ยครับ ถ้าออกตัดเลือดมาแล้วมันจะเบาอะครับ แต่ตัดเลือดมันก็มีประโยชน์ตัดเลือดฝั่งตรงข้ามช่วยทีมนะครับ แต่ถ้าใครเล่นวิลล่าก็แล้วแต่ความเหมาะสมเลยครับ ส่วนชิ้นต่อไปผมถึงจะขึ้นตัดเลือดนะครับ ชิ้นที่สี่นะครับ ผมจะขึ้นตัดเลือดนะครับ มันแล้วแต่เกมนะครับ บางทีก็ขึ้นชิ้นที่สาม ไม่ก็สี่นะครับ แต่จะไม่ขึ้นชิ้นที่สองเด็ดขาดนะครับ ส่วนชิ้นถัดไปผมจะขึ้นเป็น Staff of Null นะครับ เพื่อมาลดเกาะเจาะเกาะฝั่งตรงข้ามนะครับ ส่วนชิ้นที่ห้าผมขึ้นมาเป็นกดแข็งนะครับ เพื่อเอาตัวรอดในท้ายเกมนะครับ เผื่อโดนล้วงอะไรอย่างนี้นะครับ หรือถ้าใครชอบแรงๆก็ออกเป็นสมุดเขียวไปเลยก็ได้ครับ ส่วนรูนนั้นก็คือ Desolate Spirit Stain นะครับ ส่วนพลังแฝงผมใช้เป็นอันนี้นะครับ พอเข้าใจตามนี้แล้วไปดูในเกมกันเลยครับ
They can't handle this.
เล่นวิลล่าต้นเกมทำเงินให้นำนะครับ เพราะว่าถ้าเงินเรานำหลังจาก ห้า นาที เราจะเล่นง่ายมากนะครับ ถ้าเงินไม่นำนี่คือ
An enemy has been defeated.
เอาดิเอาดิ
หยาบเลยครับ
เอาดิ เอาดิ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 เอามัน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 ไอ้โง่
Been defeated.
Dragon and Slayer have appeared. Attack
An ally has been defeated.
ไปแล้วอารัมอารัมกูอารัมไม่อยู่กับพวกวะ
ผมจะวิ่งไปแก๊งก็ต่อเมื่อเพื่อนพร้อมเท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนไม่พร้อมก็ก็วิ่งเคลียร์คลิปไปเรื่อยๆก่อนครับ บนล่างบนล่างกลางไปเรื่อยๆนะครับ
วีล่าอยู่อยู่อยู่นั่นแหละวีล่าไม่ต้องลงมากลางเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปแป๊บนึงอยู่แถวนั้นแหละเดี๋ยวไป
This should be fun.
Attack Abyssal Dragon. Attack มังกรมังกร Abyssal Dragon. เอาเลยเอาเลยคิกซี่คิกซี่สวย
Defeated an enemy.
สกิลหนึ่งพลาดนะครับ บางทีสกิลหนึ่งต้องลากนะครับ เพราะว่าอุ๊ย
An ally has been defeated.
อะไรหาย
An ally has been
ตกใจเลยนะครับ เพื่อนหายต่อหน้าต่อตานะครับอารัมหายนะครับเมื่อกี้ ต้องแก้แค้นให้อารัมแล้วล่ะครับ
แวนกูไปทำไมวะเนี่ยไม่เข้าใจเลย
สกิลมาอารัมหายเลยนะครับ ต่อหน้าต่อตา แก้แค้นให้แล้วนะครับ
Defeated an enemy.
Let's do this.
เอามา เอาพยาเตะเนี่ย เอาพยาเตะนี่แหละ
ชิ้นที่สามผมจะขึ้นเป็นมงกุฎนะครับ
An enemy has been defeated.
On my way.
Eye on the enemy Sage Golem. ระวังอีเลนดอร์นะระวังอีเลนดอร์นะสิบสามวิสิบสามวิได้อันติ
Those poor souls.
สวย
An
สวย
enemy has been defeated.
ไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้วครับ
Your team has destroyed a tower.
Advance on the enemy, Elendor. ยุยยุยยุย
An ally has been defeated.
This should be
An enemy has been defeated.
Aye. หาย Retreat. Attack enemies. Sage Golem.
Ultimate.
สวยระวังคิกซี่ระวังคิกซี่
They can't handle this.
หาย
Ultimate.
หายหมดอ่ะ ยุยมายุยมายุยมา
Onslaught.
ไปแล้วยุยมาไอ้เหี้ย
Your team has destroyed a tower.
On my way.
เอเลนดอร์จับตัวยากครับ ผีเสื้อวิบวับวิบวับ
จับมัน สวยสวย สวยมาก แวนถอยก่อนดีแวนโอ้โหเหี้ย
อีกเจ็ดร้อยหกสิบได้มงกุฎนะครับ ตอนนี้การเงินเรานำฝั่งตรงข้ามพันกว่าแล้วนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
Onslaught.
โอ้แตกกันได้
Shut down.
This should be fun.
วะ
Bloodbath.
อ่าได้แล้วนะครับ ดูความแรงนะครับ
Onslaught.
ปั๊บ สอง หนึ่ง รอสกิลรีเอายุ้ยต่อเลยนะครับ
อุ้ยเหี้ยไม่แตก
ถ้ายุ้ยไม่กลับบ้านนะครับ เรียบร้อย
โอ้ยไม่ยอมอีกอะฝั่งนั้นอะ
จังหวะเมื่อกี้สังเกตนะครับ ผมจะฟิกเข้าไปตอนอันติรีเหลือคูลดาวน์หนึ่งวินะครับ กะจังหวะอันติ พอเราฟิกเกอร์เข้าไป มันจะพอดีอะครับ
มังกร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 
They can't handle this. Beg for mercy.
Dominating.
วิบวับเก่งวิบวับเก่ง
Defeated.
วิบวับเก่ง
Let's do this.
ไอ้เหี้ยวิบวิบวับเก่ง
จ่ายสกิลครบแล้ว พยายามถอยนะครับ ถอยหลบ สกิลรีแล้วค่อยเข้าไปนะครับ
เอามาดิเอามาดิ
Your team has destroyed a tower.
เอามาดิ เอามาดิเอามาดิ
An ally has been defeated.
อ้าวหมด แล้ว
Legendary! Legendary!
This is gonna hurt.
Your team has destroyed a tower. Legendary!
เกมนี้ที่เล่นง่าย เพราะฝั่งตรงข้ามมีแต่ตัวบางๆนะครับ
Enemy has been defeated.
ตัวละครวีล่านั้น ถ้าท้ายเกมฝั่งตรงข้ามออกกันเวทหรือออกทอยนะครับ จะทำให้ตัววีล่าอ่อนลงนะครับ
Those poor souls.
ที่ถ้ามีหัวใจนี่จังหวะเมื่อกี้เรนดอร์ไม่รอดนะครับ ฝันดีครับน้อง โอ้โห เสียดายนะครับ อันติผมไม่ได้ลากนะครับ นึกว่าผมอันติไม่โดนอดูอินนะครับ ก็เลยกดไปเลย
On my way.
รอด้วยพวกรอด้วย รอด้วย
Holy Dragon has been defeated. Our Sage Golem has not
Legendary!
ส่วนเกมนี้ชิ้นที่ห้าผมออกเป็นกดแข็งนะครับ Staff of Nu ผมออกเป็นชิ้นที่หกนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีแต่ตัวบางๆนะครับ ผมออกกดแข็งมากัน
Your team
จังหวะสองพวกเอเลนดอร์หรือไฮยาเตะเข้ามานะครับ
Shut down.
กดแข็งเพื่อจะรอดครับ
Double kill. Eight. Your team has destroyed a tower.
Those poor souls.
หายเลย เหี้ย
Your team has destroyed a tower. Ace.
Rally! All enemy towers are down. More super minions will be deployed down the middle lane.
Your team has destroyed a tower.
ยืนดักพุ่มนะครับ เผื่อมีคนหลงมานะครับ ฝันดีครับน้อง
Legendary!
รอเอเลนดอร์ต่อนะครับ ไปแล้วครับ สกิลเรารีไม่ทันนะครับ เอเลนดอร์มาเร็วมาก ถ้ามาช้ากว่านี้อีกนิดนึงนี่คือเอเลนดอร์เสร็จเรานะเมื่อกี้นะครับ เอเลนดอร์ฝันดีครับ
Legendary!
เกมนี้ที่เล่นง่ายเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวบางแล้วก็อดูอินก็ไม่ได้แข็งอะไรมากนะครับ
ไอ้เหี้ยกูตีมันไม่เข้าเลย
แล้วก็ไม่ออกกันเวทตั้งแต่แรกด้วยนะครับ
Enemy has been defeated.
ไม่ออกพวกทอยหรือกันเวทตั้งแต่แรกนะครับ
Double kill!
ถอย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 ไม่ต้องจบไม่ต้องจบ
Ace!
On my keep an eye on Slayer.
สำหรับเกมนี้ผมจะมาออกตัดเลือดเป็นชิ้นแรกหลังจากได้รองเท้าให้ดูนะครับว่า
ไอวีเลสมึงออกไปไหน
damage และการเดินเกมมันจะต่างกันมากขนาดไหนนะครับ
This should be fun.
เอาไหมล่ะ
I need jungle help.
ไปแล้ว
โทษทีพี่มีโทรมาครับ
ไปแล้ว ไปแล้ว
โทษนะครับ
เอาแม่งเลยเหี้ยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
An enemy has been defeated.
ห้าวนัก ไปวิล่ากลับเลนวิล่า
Tower is under attack. Rally!
Let's do this.
Dragon and Slayer have appeared.
อุ้ยเหี้ยบ้านยิง วีเลสไหวไหมถ้าไม่ไหวเดี๋ยว ต้องไหว อะนะ
On my way.
An ally has been defeated.
ไม่ไหวอะ วีเลสกูไปก่อนแล้ว
แน่ปา skill มาเช็คนะครับ รู้ดีนะครับ
เฮ้ยทุเลนทุเลนทุเลน
เรียบร้อย ฝันดีครับน้อง
มาช่วยแล้วมาอุ้ยเหี้ยกันเด้ง
ต้องยอมเสีย flick นะครับ ถ้าช้าอีกนิดนึงอาจจะตายนะครับ
ไปแล้ว มาเดี๋ยวเหี้ย เอ้าโทรศัพท์เข้า
They can't handle this.
ข้างล่างผมไม่ค่อยอยากมาเลยนะครับ เจอเอลสูนะ มันมีวาดนะครับ เดินเข้ายากนะครับ เจอเอลสู โห ถ้ามีหน้าโดนขนาดนี้นี่คือ ถ้าไม่ได้กันเวทให้ไวนี่ ยืนไม่ได้นะครับแบบนี้
An ally has been defeated.
ถ้าผมได้ตัดเลือดก่อนนี่อาจจะเปลี่ยนจากมีหน้าเป็นมีรองได้นะครับ ต้องพิมพ์เตือนเพื่อนให้ใจเย็นเลยนะครับ วีเลสนี่สดมากนะ ไม่มีเกียร์ถอยนะครับ บวกอย่างเดียวอุ๊ย ครึ่งหลอดนะครับ หวาดน่ารำคาญไม่พอสองทีนี่ครึ่งหลอดนะครับ
ถอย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 อารัมถอย ไม่ได้หรอกมันหนาตัวนั้นน่ะ
This should be fun.
Retreat!
อุ้ยเหี้ย
Dragon has been defeated.
เฮ้ยมาช่วยแล้วข้ามาช่วยเจ้าแล้
An ally has been defeated.
ว
An enemy has been defeated.
ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว
มีหน้าชุดเดียวเกือบหายนะครับ แต่ถ้าได้ทอยมาก็คงน่าจะเหลือประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
หนูไปเอามาแล้วสองกล่อง ที่ร้านมีอยู่สี่กล่องเอง เออรู้แล้ว
Those poor souls.
An ally has been defeated.
ตัดเลือดชิ้นแรกมาแล้วนะครับ
ไปนอนไป
Ultimate!
เว้ย
You have defeated an enemy!
อาหันมาแบบนี้ไม่เหลือนะครับ
You have defeated an enemy!
ใจเย็นก่อนนะทุกคนนะอย่าเพิ่งบวกนะ
Souls.
บูมสติ๊กมาแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปขึ้นมงกุฎนะครับ
ไปเอาการลีเออบ้าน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 เอาบ้านแม่งเลยบ้านแม่งเลย
Your team has destroyed a tower.
สวย วิ่งไปวิ่งไปเพื่อนวิ่งไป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 เพื่อนวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
You have defeated an enemy.
อืออือขิดไหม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 มึง
Double kill.
วิ่งให้เร็ววิ่งให้เร็ววิ่งให้เร็วเลยวิ่งให้เร็วเลยพวก
Your tower has been destroyed.
วิ่งให้เร็วเลยพวกวิ่งให้เร็วเลยพวกวิ่งให้เร็ววิ่งให้เร็วเอาดิเอาตีมันตีแม่งตีแม่งเลย
อารัมคือยอมตายเพื่อทีมของ
An ally has been defeated.
จริงนะครับ ช็อตนี้
Onslaught!
มาดักเก็บตูเลนนะครับ
วิเลสอยู่กลางไม่ต้องมา
จะเอ
Has been destroyed.
ฝันดีครับน้อง
เลสอยู่กลางนั่นแหละ
Bloodbath!
เอสุมา ไม่น่ารอดนะครับ
Shut down!
เรียบร้อย
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหมันไม่แตกวะ
โอ้ มีหน้าไม่ตายนะ
An ally has been defeated.
ครับ อารัมเลือดเต็มหลอดล็อกนะครับเมื่อกี้
An ally has been defeated.
แต่ อารัมตายนะ มีหน้ารอดเฉย
โทษโทษเข้าผิดจังหวะ
ลิงก็เข้าไปทุบทีนึงนะครับ
Enemy ultimate!
Don't overextend. Get back to farming.
This should be fun.
Retreat! We can turn this around.
ทุเรนมานะครับ รีบหนีนะ
Let's do this.
เรียบร้อย
You have been defeated.
Keep an eye on Slayer.
ทาชิกันเวท มีหน้าก็กันเวทแล้วนะครับ
เอลสุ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  เอลสุเอลสุ ว้ายอุ้ยอุ้ย
An ally has been defeated.
ช่วยได้แค่นี้นะครับ ตัวใครตัวมันแล้วนะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ โห
On my way.
ผิดเลยชีวิตกู เฮีย
Retreat! Advance on the enemy.
กูโดนอะไรตายมาเมื่อกี้ไม่ได้ทันดูเลย เฮ้ยแตกอีก
Enemy ultimate!
ชีวิตกูโดนอะไรตายวะ
Your tower has been destroyed.
เอาดิเอาดิ
สำหรับเกมนี้ไม่ค่อยกล้าดักพุ่มนะครับ
แครี่อย่าเดินตัวเดียวดิเดี๋ยวตายโอ้โห
แล้วก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปแบบว่าเช็ควาร์ดนะครับ
โหดจังเลย
อาจจะตายได้นะ มีทุเรนนะครับ
On my way.
เจอแบบนี้ฝันดีครับน้อง
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Let's do this.
ส่วนไอเทมชิ้นสุดท้ายกดแข็งนะครับ
พวกมันอยู่ไหนหมดวะ
เป็นอมตะสองวิและหลังหลังอมตะได้รับโล่ด้วยนะครับ
An ally has been defeated.
โอ้โห ตายเลยกู
Those poor souls.
ไม่อยู่แล้วครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
This should be fun.
ต้องวิ่งเอาบ้านอย่างเดียวแล้ว
ไม่กล้าเข้าลึกนะครับ กลัวหวาดเอลสุนะ
เฮ้ยถอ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 ย อารัมถอยดิอารัมโอ้โหอารัมมันไม่ตาย
อุ้ย แต่ละตัวเลือดน้อยมากนะครับ
On my
หรอก
ดักแถว
way.
An ally has been defeated.
นี้เผื่อมี ตัวมานะ โอ้โห
กูว่าแหละ
สองสามตัวเลยนะครับ
An ally has been defeated.
เลือดน้อยๆทั้งนั้น
บอกแล้วมันไม่ตายหรอกอารัม
เจอแล้ว ไปแล้วครับ
You have defeated an enemy.
ได้มาตัวหนึ่งนะครับ
Let's do this. This is gonna hurt.
ถ้าเจอทาชิกับมีน่าเลือดเกินครึ่งนี่คือเรา ไม่สามารถฆ่าได้นะครับเนี่ย เนี่ยครับวีน่า ท้ายเกมให้พวกแครี่จัดการเอาครับ เราก็รอเก็บตัวบางๆ ดักพุ่มไปอะไรแบบนี้ครับ คุณเลนฝันดีครับน้อง
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
ไหวไหมวีล่ากันไว้
An ally has been defeated.
นะ วีล่ากันไว้นะวีล่าเวทแม่งก็แรงเกิน ดอกเดียวหายเลย
Those poor
แม่งจะแรงไปไหน
Shut down.
ไปไปยาวยาวยาวเดี๋ยวอ้อมหลังให้ เดี๋ยวอ้อมหลังให้ ยาวเลยยาวเลย
Double kill.
สวย สวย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  ขิดไป
An ally has been defeated.
ขิดแล้วขิดแล้วหนึ่ง ขิดแล้วขิดแล้วขิดแล้ว ขิดแล้ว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 
Bloodbath. Onslaught.
อุ้ย ชิบหายแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ชิบหายแล้วโอ้โห กู <laughs> โดนป้อมยิง
เหลือเอลสุนะครับ
เหี้ย เข้าไปเลยเข้าไปเลยมันเหลือตัวเดียวเข้าไปเลย เออสวย
ฝันดีครับน้อง
แตก
Beg for mercy.
สำหรับใครที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์ กดซับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ